สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านผมเซียวนะครับเป็นผู้เขียนหนังสือ ห้า เล่มนี้นะครับ วันนี้ชวนท่านคุยเรื่องของการพลาดหุ้นที่ต้นเทรนด์ครับ แค่คุณพลาดไม่ได้ซื้อหุ้นที่ต้นเทรนด์ไม่ได้หมายความว่าคุณตกรถหุ้นตัวนั้นนะฮะ นี่เป็นทวิตไอเดียจาก Twitter นะครับ <coughs> เขาเอาคำคมของคุณแจ็คชเวเกอร์มา มาแปะครับจำไม่ได้เป็นใครไม่รู้นะ <laughs> เขาบอกว่า แค่คุณ พลาด พลาดหุ้นที่ต้นเทรนด์ครับ อย่าได้ อย่าได้แบบ ทิ้งหุ้นตัวนั้นไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ Just because you miss the first major portion of new trend do not let the let it keep you from trading with that trend นะคือ ถ้าคุณพลาดไม่ได้ซื้อหุ้นที่ต้นเทรนด์ไม่ได้หมายความว่า คุณจะตกรถนะ ประมาณนี้นะฮะ ให้หาจังหวะซื้อให้ดีครับ ผมเลยเอามาทำเป็น คลิปอธิบายท่านฟังครับว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงกันแน่ เริ่มต้นนะครับ ไอ ไอไอเดียเนี่ยผมเคยเป็นนะตั้งแต่แรกนี่คือ ผมต้องซื้อหุ้นได้ที่ต้นเทรนด์เท่านั้น ถ้าไม่ต้นเทรนด์ผมไม่ซื้อครับ ทำไมผมคิดแบบนั้น เพราะว่า ผมมีความเชื่อว่าผมต้องได้กำไรก้อนใหญ่เท่านั้นฮะ กำไรเป็นเด้ง กำไรเป็นหลายเด้งฮะ ด้วยความที่เราคาดหวังกับกำไรสูงสูงกำไรก้อนโต มันทำให้เราหลีกเลี่ยงครับ ที่จะ ซื้อหุ้น เพราะเพียงเรามองว่า มันวิ่งมาไกลแล้ว จำได้เลยว่าตอนแรกผมน่ะ รังเกียจมากครับที่ซื้อหุ้นในช่วงที่มันหุ้นที่มันวิ่งมาแบบ วิ่งมา มากแล้วประมาณอ่ะสมมติวิ่งมาเป็นเด้งแล้วนะแล้วก็ ไม่ซื้อแล้วมันมันแพงแล้วรอซื้อที่หุ้น รอซื้อหุ้นที่มันแบบนอนก้นอยู่ข้างล่างเลยมันลงมาหนักๆจากยอดปั่นมาลงลงมา นอนก้นอยู่ข้างล่างครับ จะซื้อแบบนั้นมากกว่าเพราะคิดว่า ถ้ามันปั่นรอบใหญ่นะผมอยากกำไรมหาศาลเลย คิดแบบนั้นครับ ไม่ผิดนะเพียงแต่ว่า ความสามารถเราในการ คัดหุ้นมัน ต่ำตมเกินไปครับผมเองนะไม่ใช่คนอื่นนะ คือผมไม่มีความรู้ที่แท้จริงเกี่ยวกับ พื้นฐานเลย ซึ่งหุ้นที่มันจะวิ่งรอบใหญ่นั้นมักจะมี จุดร่วมทางพื้นฐานที่มันเหมือนกันโดยเฉพาะ สตอรี่การเติบโต และ คุณต้องซื้อในตอนที่ ข่าวยังไม่ออกครับ นั่นหมายความว่าต้องเป็นอารมณ์เดียวกับวงในนะ <laughs> จริงๆผมบอกเลยนะ วงในก็สามารถติดดอยได้นะเพราะว่า ถ้าเขาไม่ใช่เจ้ามือเขาไปสะสมเอาไว้เนี่ย อาจจะเรียบสะสมไวเกินไปก็ได้ ดังนั้นเนี่ยผมว่ายากนะ ยากมากที่เราจะซื้อหุ้นที่ราคาต่ำสุดได้ ดังนั้นนะครับ ถ้าคุณไม่อยากตกรถ เริ่มต้นที่ทัศนคติใหม่เลยครับคือ หยุดคาดหวังซื้อหุ้น ที่ราคาต่ำสุด และขายที่ราคาสูงสุดเด็ดขาดครับ นี่เป็นสิ่งที่เรียกว่าความคาดหวังที่ไม่สมจริงฮะ จากนั้นฮะ ให้คุณ ขยันทำการบ้านมากขึ้นครับฝึกครับ ฝึกฝนทำการบ้านฝึกเทรด ลองเทรดหลายตลาดครับ แนะนำให้ท่านลองไปเทรด eToro ดูนะฮะอันนี้นี่เป็น เป็นสิ่งที่ผมว่าประสบการณ์จากการเทรดตลาดนี้ทำให้ผมได้ ได้ความรู้เหมือนผม up level ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยนะนี่บอกตรงเลยนะ ถ้าเป็นเกมก็ประมาณว่าได้ได้ได้ skill ใหม่ <laughs> skill ใหม่ ทำไมไม่เหมือนเพราะว่า คือตลาด eToro มันให้ eToro นี่คือจริงๆตลาดต่างประเทศนะท่านสามารถจะไปเทรด ท่านสามารถเปิดพอร์ตผ่านของต่างประเทศของของโบรกเกอร์ไทยก็ได้นะเขาจะมีเปิดพอร์ตต่างประเทศอยู่ก็ได้ครับแต่ว่าถ้าเงินน้อยก็ลองไปเทรด eToro ดู ข้อดีของการเทรดต่างประเทศคือว่า eToro ดีอย่างคือมันสามารถเทรดได้หลาย ได้โอ้โหตลาดอเมริกาก็มีสองตลาดมีนิวยอร์กเนสแนสแดกใช่ไหม ฮ่องกงก็มีครับอ ของยุโรปก็มีอังกฤษ อังกฤษสเปน เนเธอร์แลนด์สวีเดนฟินแลนด์มีหมดเลยครับพวกนี้มีมากมายครับ การที่เราเทรดตลาด แพลตฟอร์มแบบนั้นมันทำให้เราเห็นหุ้นเป็นจำนวนมากครับ เป็นพันหุ้นฮะหลายพันนี่แหละ และอีกอย่างคือตลาดต่างประเทศอะ อย่างอเมริกาใช่ไหมมันมีหุ้นเติบโตซึ่ง หุ้นที่มันมีศักยภาพเติบโตในแบบที่เป็นสิบปีอะ มากมายครับและมีหุ้นดาวรุ่งที่มันวิ่งแรงมากมายครับไม่ว่าตลาดจีนตลาดอเมริกานะ คุณจะเห็น หุ้นในแบบที่เป็น super stock จริงๆฮะ บ้านเราไม่มีนะ บ้านเราผมมองว่ามันอิ่มตัวละ ตลาดหุ้นนะนะอิ่มตัวละดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากได้หุ้น super stock วิ่ง เป็นเด้งหลายๆเด้งเนี่ย ต้องย้ายครับไปตลาดต่างประเทศซึ่ง แน่นอนว่า ช่วงแรกอย่าได้คาดหวังว่าคุณจะเข้าไปแล้วรวยเลยนะผมแนะนำอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งจัดหนักครับ แบ่งเงินครับน้อยๆก่อนผมแนะนำเสมอว่าถ้าคุณมีเงินอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมติหนึ่งล้านเนี่ยแบ่งสักแสนหนึ่งนะ ไปเทรดดูนะครับ ลองตลาดดูลองดูจังหวะก่อน ทุกอย่างมีจังหวะของมันฮะไม่ใช่ว่าคุณเข้าไปแล้วคุณโบ๊ะบะเลยไม่มีทางฮะ เริ่มแรกคุณต้องจ่ายค่าเทอมก่อนค่าเรียนรู้ เหมือนคุณต้องลองเชิงพูดง่ายๆฮะดังนั้นเนี่ยลองครับผมแนะนำเลยนะ ถ้าคุณอยากเก่ง อยากเทรดเก่งมากขึ้น ให้เปิดตลาดครับลองตลาดหลายๆตลาด เจอหุ้นหลายประเภท แล้วคุณจะได้ประสบการณ์ครับประสบการณ์สำคัญมากเลยนะฮะ ที่สำคัญคือพยายามฝึกครับ หาจังหวะซื้อหลายๆแนวนะฮะ โดยเฉพาะ ซื้อในช่วงนี้มันพักฐานระหว่างขาขึ้นหรือเรียกว่า continuation price pattern นะครับเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างแล้วกันนะครับจะได้เห็นภาพเลยนะฮะอย่างเงี้ยฮะ นี่เป็นหุ้น Tesla นะฮะ Tesla นะดูกราฟนะฮะ เห็นนะบีบหน่อยนะ Tesla นี่ฮะ Tesla เป็น super stock ของอเมริกานะครับ เห็นไหมครับว่า มันมีการวิ่งที่ยาวนานมากนะฮะ ต่ำสุดมันอยู่ประมาณโซนหกสิบสองเหรียญนะอันนี้นี่นี่เป็นการบีบจากกราฟนะครับผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ ประมาณนี้น่าจะประมาณสัก สามสิบกว่าเหรียญสามสิบหกเหรียญฮะ ตอนนี้วิ่งมาที่แปดร้อยนะฮะ กี่เท่าเอ่ย คูณไปสิ <laughs> ร้อยเท่าร้อยกว่าเท่าสองร้อยเท่าอะไรนะสองร้อยกว่าเท่านะครับเนี่ยฮะ ถ้าท่านมองว่า ฉันต้องได้หุ้นตัวนี้ที่ราคาต่ำสุดเท่านั้นนะ เดี๋ยวฉันต้องขายที่ราคาสูงสุดเท่านั้น ผมว่ามันเป็นความคาดหวังที่ไม่สมจริงแหละ คุณจะไม่ได้ซื้อหุ้นสักตัวเลยครับ แต่ว่าถ้าท่านลองเปลี่ยนใจเปลี่ยนสไตล์มาปั๊บ ลองกินกำไรระดับ สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่า งานคุณง่ายขึ้นแหละ สิ่งที่คุณมองสิ่งที่คุณมองหาจะเจอมากขึ้นไหมครับเนี่ย นี่ ถ้าคุณมี mindset ใหม่นะคือฉันต้องการกำไรแค่ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจังหวะคุณซื้อมีมากมายนะครับนะครับตอนนี้ นี่เป็น continuation pattern ครับนี่ก็เป็น double bottom นะครับตรงนี้ ข้ามระดับนี้ได้นะเนี่ยเนี่ยมันมันก็ในประมาณนี้นะดูดูไฮไลท์ ดูเส้นดูเส้นที่ผมเนี่ยเส้นปะนะครับเนี่ยระดับนี้เป็นจุดซื้อหนึ่งครับ ถ้าคุณได้ขายที่ระดับนี้คุณก็ประมาณสักกำไรผมตีนะ ตีประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้วันนี้นี่ตรงนี้ถึงนี้นะฮะนี่ฮะ swing trade ครับ นี่รอบนึงครับนี่ครับ มาซื้อสองครับนะฮะ คุณรันได้เลยนะฮะนี่ฮะเห็นไหมครับ แค่คุณเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนความเชื่อว่า คุณจะแทนที่คุณจะ กินกำไรคำใหญ่มาเป็นการ swing trade เอากำไรระดับเนี้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่า ง่ายขึ้นสำหรับหุ้นต่างประเทศนะครับ เนี่ยฮะนี่เป็นตัวอย่างดูอีกสักตัวแล้วกันเนาะตัวอะไรดี ตัวอ้อบิตคอยแล้วกันเนาะบิตคอยอ่ะบิตคอย บิตคอยนะครับ จุดซื้อที่ดีมีมากมายครับนะฮะตรงนี้ก็ใช่ครับเนี่ยเนี่ยตรงนี้นะโซนนี้นะเห็นไหมครับ จุดซื้อหนึ่งนะครับเนี่ย จุดซื้อสองนะฮะ จุดซื้อสามครับแล้วก็เอ๊ะอันนี้สี่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ แค่เปลี่ยนครับ เปลี่ยนมุมมองแบบนี้แล้วก็ศึกษาครับเนี่ย เน้นศึกษาเลยนะ continuation price pattern นะเดี๋ยวผมผม search Google ให้ท่านดูเลยกันนะ หรือถ้าท่านสนสนใจก็มีสองเล่มที่ผมเขียนนะครับผมจะเน้นคือนี่เป็นสไตล์ผมนะ เล่มดำกับเล่มเขียวนะฮะ เอ่อดู Google แล้วกันนะท่านจะได้เห็นนี่ฮะ ภาพนะครับ นี่ครับพวกนี้ฮะ นี่ครับพวกนี้ศึกษาให้ดีครับแล้วก็ลองสนามจริงครับ ลองทำการบ้านเปิดกราฟดูครับ เน้นย้ำนะผมว่าต่างประเทศเนี่ยคือหุ้นไทยก็ได้ครับถ้าท่านมีมีโอกาสก็เปิดกราฟดูครับ แต่ถ้าไปต่างประเทศมันก็จะมีหุ้นให้เห็นให้เล่นมากมายครับเนี่ยเพราะเนี่ยศึกษาไปครับนะแล้วก็ลองไปใช้ดูนะฮะ แค่ท่านเปลี่ยนนะ เปลี่ยนสไตล์ครับ เปลี่ยนมุมมองนะ แล้วทำการบ้านครับ เทรดตลาดที่มากขึ้น รับรองว่า คุณจะไม่มีทางตกรถแน่นอนครับ แต่ประเด็นคืออะไรครับข้อเสียมันคือว่า คุณจะขายหมูฮะ คุณไม่ตกรถหรอกแต่ว่าคุณจะขายหมู แต่ถึงกระนั้นฮะ ถ้าคุณขายหมูแล้วยังกำไร ได้กำไรมากกว่าขาดทุน ได้กำไรเป็นก้อนใหญ่กว่า ส่วนที่คุณขาดทุนก็ happy นะ ก็แค่หมุนครับ หมุนเงินไปเข้าตัวใหม่ แล้วก็เก็บกำไรไปเรื่อยครับนะ แค่นี้ก็ทำให้ท่านสามารถสร้างความมั่งคั่งได้แล้ว Big Shot ดีครับ Big Shot ดีจริงเพียงแต่ว่า น้อยคนนักที่จะฉลาดขนาดนั้นที่จะ ซื้อหุ้นได้ Big Shot นะครับ คนที่สามารถได้หุ้น Big Shot ผมว่า ต้องมีทั้ง วงในฮะ ต้องมีทั้ง มุมมองในเรื่องของ ภาพใหญ่ อุตสาหกรรมนะฮะซึ่ง ถ้าทำได้ก็ดีครับแต่ว่าท่านใดที่แบบไม่มีศักยภาพในการเข้าถึงวงใน ไม่มีมุมมองในแบบที่เรียกว่ามองข้ามช็อต แค่ท่านมีทักษะในการอ่านกราฟ ทักษะในการเข้าใจ price pattern ทักษะในการ run trend ครับ และก็รู้จัก stop loss บริหารความเสี่ยงให้ดีครับแค่นั้นก็พอแล้วฮะซึ่งพวกเนี้ย ที่ผมว่ามานะทักษะการอ่านกราฟ ทักษะ การดู price pattern ทักษะการตัดขาดทุนทักษะการบริหารความเสี่ยงเนี้ย พวกนี้ไม่ต้องใช้ความสามารถระดับเทพครับ แค่ให้เวลาในการฝึกฝนก็พอแล้วครับนี่ฮะ นี่เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแค่คุณพลาดไม่ได้ซื้อหุ้นที่ต้นเทรนด์ ไม่ได้หมายความว่าคุณตกรถหุ้นตัวนั้นนะครับเพียงแค่ว่า คุณ ต้องขยันมากขึ้นครับ เปลี่ยนทัศนคติครับแล้วคุณจะเห็น จังหวะซื้อที่ดีมากขึ้นตามครับตอนนี้นะครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ